ทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปสัมภาษณ์พนักงานกันว่าวันนี้เซตไหนขายดีที่สุด มาเร็วเริ่มต้นกันที่แอดมิน แอดมินวันนี้เซตไหนขายดีที่สุด
ค่ะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะเซ็ต149ค่ะขายดีที่สุด แล้วก็ลูกค้าเก่าเซ็ต249ค่ะ
โอเค ลูกค้าเก่าจะเป็นเซต249แต่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่จะเป็นชุดทดลอง149เดี๋ยวเราไปแลกแผนกแพ็คกันคนตอนนี้เราอยู่กันในแผนกแพ็คของมาแล่ที่ว่าวันนี้เซตไหนขายดีที่สุดมาเร็ว อันนี้คือของที่เราแพ็คนะคะ เอาแผนกแพ็คอัดฟ้ามันพือมั่งวันนี้บวชวันแรง
ไว้เยอะ
ไว้ใช่ไหมเซตไหนขายดีที่สุดวันนี้
มีเซต149ค่ะ
149นะ เธอเดี๋ยวมาเลยฟังผู้ชายบ้างนะวะวันนี้ปั่นเพื่อนมั่งบวชวันแรงบางฤทธิ์วันนี้ชุดไหนขายดีสุดของฤทธิ์
249ครับ
เอ้ย อันนี้จะเป็นส่วนมากจะเป็นลูกค้าก็จะเป็นเซต249คนซอสข้าวหมก Nasrin แป้งมักไก่ทอด Nasrin นะคะพร้อมกับน้ำจิ้มหอมเจียวพร้อมส่งมากนะคะ ใครเทวาสนใจอยากสั่งไปทำไก่ทอดหาดใหญ่หรือว่าน้ำข้าวหมกไปหุงข้าวหมกกินเองที่บ้านไว้แก้บวชสั่งได้เลยนะกดติดตะกร้าได้เลยค่ะ